ประวัติโรงเรียนบ้านกกสิงขร ก่อตั้งเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ด้วยความร่วมมือร่วมใจ และผู้มีจิตศรัทธาของพี่น้องชาวบ้านกกสิงขร โดยมีเจตนาที่ต้องการให้บุตรธิดาได้ศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนซึ่งอยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกลความเจริญ การก่อตั้งโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากทางการ ขณะนั้นท่านนายอำเภอเอกศักดิ์วัฒนศิลป์ นายอำเภอจอมบึง นายเป๋าเอี่ยมชื่น หัวหน้าหมวดการศึกษา และชาวบ้านกกสิงขร โดยการนำคณะบุคคลพร้อมด้วยชาวบ้านที่เสียสละแรงกายแรงใจ และทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราว แบบสร้างเองขนาด สาม ห้อง โดยได้รับการบริจาคที่ดินจากนายทองสุข ศรีนวลจันทร์ โรงเรียนบ้านกกสิงขร เปิดทำการสอนในปีการศึกษาแรก สองชั้นเรียน ได้แก่ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และปีที่สอง มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ คน ทางราชการส่งครูมารับผิดชอบทำการสอน คือ นายสนิท อรรถวุฒิกุล โดยรักษาราชการในตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียน ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง ครูนั้นยังลำพอง ในเกียรติของตนเสมอมา ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่า ไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เจี ยนจะสายจวนได้เวลา เห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า ต้องรีบมาทำการสอน ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อน โรงเรียนในดงป่าดอน ให้หวยอ่อนสะท้อนอุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทย หวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร